แกว่าไงพี่
ลุงแกหูไม่ค่อยดี
อ๋อ
ไปแล้วเราเดินไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเจมส์จ้ำนามสกุล The HAREM นะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีของปีใหม่จะเป็นคลิปแรก อี พี แรกในการที่พวกเราใช้คำว่าพวกเราตอนนี้มีผมคนเดียวก่อนนะก็คือวันเนี้ยมีการวางแผนไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ทางการไปฮัลโหลห้าสี่สามสองโอ้ย คิดก่อนนะเลียวจัด โอเคก็พวกเรานะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆอยากจะทำให้กับคนสมุทรปราการแพร่กษาเรานะครับผมเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเราอยากจะเป็นผู้ให้เขาเฉยๆนะฮะเราอยากจะเป็นผู้ให้บ้างซึ่งเราไม่ได้มีมากมายแต่เรามีไม่เยอะแต่ว่าเราก็พอมีกำลังทรัพย์อยากจะทำให้ก็คือวันนี้เราจะมาทำข้าวไข่เจียวแจกคนสมุทรปราการนี่คือทีมงานของของเรานี่ครับ ชื่ออะไรครับพี่
สวัสดีครับผมช่างโกครับ
ขอบคุณครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นรู้จักหน้าตาดีชื่ออะไรพี่แนะนำหน่อย
ณเดชน์
ณเดชน์อุ้ยณเดชน์ไปต่ออ้าวนี่ก็เป็น
บอยปกรณ์ครับ
เฮ้ยโหอะไรวะ คอนเทนต์ไม่ไม่ไม่ใช่คอนเทนต์เราทำเพื่อทำด้วยใจเพราะว่าเราคุยกับ The HAREM กับสักลายใจดีได้ร่วมกิจกรรมครั้งแรกนี่คือ อี พี หนึ่งเป็นก้าวเล็กๆของพวกเรานะฮะอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในสถานการณ์วันนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างก็ต้องไปติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันอินเสิร์ตเลย
ไม่จะพอแจกไหม
แจกกับ มันมันมันแจกไม่นี่อยู่แล้วยังไงก็แจกนี่ครับผมเปิดหัวเลยก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็มีไลน์แมนนะเพื่อนเราเอาไปแจกก่อนเลยนะฮะครับ อันนี้ไปที่ไหนเนี่ยสระน้ำหรือว่าอะไรไอ้เต้ย
พอแล้วมั้ง
เท่าไหร่ขาดเท่าไหร่ พอแล้วเหรอ
เยอะไป
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวกู ไม่ไอที่มึงจะไปบริจาค
อ่า
มึงจะไปบริจาคที่ที่ไหนเอ้ยวันไหนวันไหน
วันนี้อ๋อไอ้วัดพระบาทพุอ่ะอันนั้นเดี๋ยวรอโควิดนู่นแหละที่รออันนี้ไปได้เต้ยเข้ามาก่อน
เดี๋ยว
จะมีอะไรเพิ่ม
เออเดี๋ยวกูจะ ผ้าอ้อม
ผ้าอ้อมทิชชู่
ใช่
ที่มีอยู่ตอนเนี้ย
ไม่
ทิชชู่อะไร
ซื้อผ้าอ้อมกับทิชชู่แต่ว่า รอ
เออ มันรอนี่ด้วยรอสถานการณ์ดีด้วยมันไม่ได้ไปเลยอีกสักพักนึงแหละ ตามนั้นแหละเออช้อนช้อนไปไป
ช้อนช้อน
พี่ขวัญพี่ต่อไปก็คือป้ายแรกของเราก็คือ
ไปแรกไปโรงกลึงที่พี่เคยทำงานอยู่
อ๋อ
ก็
ลงกลึง
ช่วยๆกัน
ครับ
ยี่สิบกล่อง
อ๋อ
เข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าไปเลย
เอาเลย
ผมกระโดดนิดนึงแป๊บนึงไหม โว้ยดี
สวัสดีครับขวัญ
เอาข้าวมาแจก
ไปไหน
เอาข้าวมาแจก
ข้างในอยู่ข้างในอ๋อพี่โพนึกว่าใคร
ไป สบายดี เข้าไปเที่ยว เอ้ยไปไปนู่นเลยไปร่มเลย
เป็นโควิดปะเนี่ย
เอาเลยจะไว้ศาลาเลย
เป็นโควิดปะเนี่ย
ไม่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 ติดยังไม่ได้ตรวจ
เออคนละ
ยังไงพี่
น้ำครบแล้วเนาะ
แมสอะพี่ เป้แมสให้ยัง
เมตร
ให้แล้วให้แล้ว
อ๋อแมสให้แล้ว
ครับครับไปไหนต่อคุณน้ำมัน
เพราะว่ามัน ก็จะเป็นเดี๋ยววันนี้โครงการจะเป็นแจกยาม ยามหน้าโรงงานหน้าป้อมหน้าหมู่บ้านอะไรพวกนี้ก่อน ไปเดี๋ยวไปต่อ
โชคดี
โชคดีครับ
ครับ
ต่อไปไปไหนต่อ
ครับผม
ลาดตระเวนก่อน
เขาเป็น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 เพื่อนพี่สมัยเรียนมัธยมแล้วเขาก็มาทำเกี่ยวกับรับเหมา
เขาเขาขายข้าวเหรอ
แถวนี้รับเหมาด้วยแล้วก็เปิดร้านกาแฟร้านอาหารด้วย
อ๋อ อ๋อเปิดร้านอาหารด้วยเลย
ใช่เขาก็อยากเอาเงินมาช่วยเรา ทำบริจาคเหมือนกันแต่ว่ารอบนี้ไม่ไม่ทันนะเนาะเพราะเรากระทันหันไป
ครับพี่
เขาก็เลยขอเลี้ยงข้าวมื้อนึง
อ๋อ โอเค โอเคครับตอนนี้เราก็กินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วอาหารมื้อนี้ต้องมอบให้พี่พึ่งนะครับผมขอบคุณครับผมตบมือพี่ เออตบมือ ครับผมกับข้าวอร่อยนะฮะ
เบิร์ดเอาน้ำมาให้อีกอ๋อเหรอ เดี๋ยวเขาช่วยน้ำอีก
รอ
เอาน้ำทำบุญด้วย
แล้วรอไหมพี่
รอดิ
ตอนนี้เดียวแป๊บเดียว
อ๋อได้ได้ครับพี่นี่ครับผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเอาน้ำมาให้พวกเราอีกแล้ว พี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
แกว่าไงพี่
ลุงแกหูไม่ค่อยดี
อ๋อ
ไปแล้วเราเดินไปแล้ว
ขับเอาไปให้เลยดีกว่า
เอาไปให้ไปให้ คนแรกเอามันเลยกู
เขากลัวแล้วป่ะออกไปเถอะเชื่อเถอะ
เขากลัวก็เอาเอาให้เขา ยื่นข้าวยื่นน้ำให้เขา
ลุงผมเอาข้าวมาให้ เอาไว้กินครับผมข้าวมาแจกครับผมช้อนช้อนครับครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับลูกรักษาตัวด้วย ลุงยัง ลุงเป็นอะไรสักอย่างไม่เมาก็
ไม่เมาก็กลัวผมว่า
แค่จะเมา
แอดเอาไป
ครับสาม
กะหนึ่งเหรอหรือว่าไง
กะหนึ่ง
เย็น
กลางคืนก็สามคน
อ๋อ อ๋อคือกลางวันสามกลางคืนสาม
นี่นะ อันนี้อันนี้แม่นะครับ โอเคครับ
เอาไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
พี่อยู่กันกี่คนเนี่ย ผมเอาข้าวกล่องมาแจก
กินข้าวกันยังพี่
เอาเอาเฉพาะที่นั่งอยู่ตรงนี้แบบนี้กี่คนครับเนี่ย สี่เนาะเอาสี่กล่อง
สี่กล่อง ได้ได้นะพี่
น้ำมานะ ครับ
ห้ากล่องเลย
ห้ากล่องไม่กล่องนึง
ห้ากล่อง แมสด้วยครับพี่
มาต่อ ครับพี่วินอยู่กันกี่คนครับผม ผมเอาข้าวมาแจก นับได้ไหมนับให้ผมได้ไหม
อะไรนะ
นับให้ผมได้ไหม
ตอนนี้เหรอ
ครับเอาเท่าที่นั่งอยู่นะ
แปดคน
แปดคนมียามกี่คนพี่
ยามไม่ทราบ
เดี๋ยวผมไปถามเองเอาเอาวินแปดคนก่อนเนาะวินแปดแปด
เอฟ ซี อยู่
โปรโมชั่นเดินทางปีหนึ่งหลอด เปิดร้านเหรอ
ครับวันนี้พักๆก่อนแจกของก่อน เฮ้ยน้ำน้ำน้ำเดี๋ยวผมไปถามครับ พี่สวัสดีครับ พี่ยามอยู่กันกี่คนครับเนี่ย ผมจะเอาข้าวมาแจก สองคนเนาะ
ข้าวครับ
ของที่ไหนครับเนี่ย
ทำเองครับผม ใช่
ตลาดนัดขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ครับผมอยู่กันกี่คนครับผมเอาข้าวมาแจก ทั้งหมดทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนพี่หกคนครับ
หกคนไป
นั่นแหละนับมัน
เอาช่วยช่วยผมด้วย
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สองคนห้ากล่อง
แบนด้วยครับ
แจกยาหมอ ครับครับ
พี่ครับ ข้าวพี่ มา ติดไว้ด้วยพี่ติดไว้หน่อย ครับผมขับรถดีๆนะพี่
ครับผม
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม ไปพี่ ขอให้ถ่ายครับ พี่ขอขอ
เอาข้าวมาแจก อยู่กันกี่คนครับพี่
ปกติห้าคน
ห้าคนเนี่ยเอาห้ากล่องเนาะ
อ๋อครับครับ
โอเคโอเค
เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจมเจมเอาน้ำ
ห้ากล่องตาม ขออนุญาตถ่ายครับ
ครับผม
ที่ไหนเนี่ย เขาปิดไง
ฮะ
มาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อผมเปิดร้านสัก
ร้านอะไรนะ
ร้านสักสักลาย
ร้านสักอ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่โควิดนั่นแหละ ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ข้าวไหม ข้าวไข่เจียวครับลุงไว้ด้วยนะ
นี่แมสอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ยไม่
ขอบคุณครับ มามามา
อะไรพี่มาเลยมาเลยเข้ามาเลยพี่เข้ามาเข้ามา เข้ามาพี่ เข้ามาครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงฝั่งอ่ะ
ชั่วโมงเร่งด่วนพี่แจกแบบเร่งด่วน กับกับข้าวทำเอง มาที่เข้ามาเลยพี่เข้ามา
ขอบคุณมากครับ
ครับผมว่าแมสพี่เอาไป
ได้ครับ
แมสเอาไปน้ำ โอเคพี่อ่ะ ครบยังพี่ได้ครบไหม
ครับ น้ำพี่นะ
ขอบขอบขอบคุณครับเรื่องหวังเนี่ย เรื่องหวังเนี่ย
ครับผม
เอาเดี๋ยวจะถือด้วยเอาได้ถ่ายรูปก่อน
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับร่างกายแข็ง
ไปแล้วสู้
ครับผมครับผมครับ
แรงนะครับ
ครับ
ครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่
ครับผม
ครับผม
เข้ากล่องผมเด็กเข้าแล้วก่อนแล้วก่อน
รอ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 
ไอ้สองคนไม่เอาเหรอ ขึ้นไปตลาดครับ
ครับ
พี่พี่พี่แมทแมท ครับ
ไม่เป็นไรมาเอาแว่นใหม่นี่
ครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่
ครับผมครับแมสสิ ร้อนร้อน พี่ร้อนครับ
มีอีกไหมมีอีกไหม
ขอบคุณครับ
มีอีกไหม
น้ำด้วยน้ำด้วย
อีกสองกล่อง
โอเคครับสรุปแล้วครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วภารกิจข้าวไข่เจียวหนึ่งร้อยกล่องแล้วก็น้ำนะฮะแล้วก็แมสด้วยนะครับผมวันนี้ก็ได้เห็นภาพแล้วไปแล้วแหละว่าแจกใครบ้างอะไรยังไงนะเราไม่ได้เลือกคนว่าเราจะแจกเราแจกเลยแล้วก็ต่อไปเอ่อจะมีเดือนละครั้งที่จะทำกับพี่ขวัญนะฮะ The HAREM กับสักลายใจดีเดือนหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ให้ดูหน้าเฟซนะครับแล้วก็เพจนะฮะแล้วว่าจะทำอะไรวันอะไร ลงวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะเป็นไงพี่วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อยนะจริงๆก็เหนื่อยแหละแต่มัน มันชื่นใจ
มันเหนื่อยด้วยนะ
เวลาเห็นคนที่เขา รับข้าวเราไปแล้วก็กินเลยบางคนกินเลยนะ
ใช่พี่ใช่เห็นอยู่
ดีใจนะครับมันมันเป็นสิ่งเล็กๆเนี่ยที่พวกเราทำกันช่วยกันทุกคนเนี่ย มันชื่นใจ
บางคนเขาก็ไม่กล้าไม่กล้าเข้ามานะพี่แต่พอแบบเราเรียกควักควักมือเงี้ยมาพี่มาเขาแบบเออวิ่งพากันวิ่งเข้ามา
ใช่ใช่ อ่า